กราบงามๆสำหรับท่าน ทุกคนที่ติดตาม คลิปการสอนกีตาร์ ของข้าพเจ้า น้าปูหรือปูเก๋าราดพริก <laughs> ยินดีต้อนรับกลับมาเจอกับคนบ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จริงๆ ขออนุญาตกลืนแป๊บนึง รู้สึกสดชื่น <laughs> ตื่นเช้ามาก็เอาซะเลยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงคือจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องเก่าอีกแล้วทำไมเราชอบทำในคลิปเรื่องเก่าๆก็ไม่รู้นะครับแต่เป็นเพราะว่าคือไอ้เรื่องเก่าๆเนี่ยบางทีก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเยอะเลยล่ะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ว่าสำหรับมือใหม่นะครับมือเก่ามือเก่าที่เข้าใจแล้วไม่ต้องสนใจนะฮะปิดเลยก็ได้ครับปิดตอนนี้ยังทันนะครับ <laughs> ดูต่อไปเดี๋ยวจะเหมือนดูคนบ้านะ <laughs> มันจะมีหนึ่งคำถามที่ผมเจอบ่อยๆมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในชีวิตจริงจากน้องๆแถวบ้านวินมอไซค์ปากซอยหรือว่าเด็ก ช่างหัวมันเถอะจะเป็นใครก็ช่างมัน ในเพจก็มีนะครับหนึ่งคำถามที่ที่ชอบถามคำถามนี้มาแล้วผมก็บางครั้งผมขออนุญาตพูดคำนี้เลยนะครับ หมดปัญญาจะตอบจริงๆนะหมดปัญญาคือไม่รู้จะตอบยังไงดีเพราะว่าบางทีเนี่ยเเราไม่รู้ไงว่าเพลงนี้มันร้องยังไงเล่นยังไงคำถามที่ว่านั้นก็คือ พี่ฮะ เพลงนี้ตีคอร์ดยังไง จริงๆไม่น่าไม่น่าเครียดใช่ไหมฮะ เครียดเครียดครับผมคำถามนี้ผมเครียดมากเพราะอะไรเพราะคือเราไม่ใช่คนที่ฟังเพลงทุกเพลงบนโลกนี้แล้วบางท่านก็ถามมาในเพลงที่ลึกมากๆลึกจนแบบว่าคืออยากจะถามว่าที่บ้านฟังวิทยุคลื่นอะไรวะ <laughs> ก็เลยอ่ะวันนี้ก็เลยเอาเอางี้แล้วกันเราตัดสินใจทำคลิปนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในชื่อคลิปที่เรียกว่าเพลงนี้ตีคอร์ดยังไงนะครับโดยการจะให้ทริควิธีการคิดนะครับวิธีการคิดวิธีการหาว่าเฮ้ยเมื่อฟังเพลงเพลงหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะต้องตีคอร์ดยังไงวะนะครับ ทุกเพลงผมกล้าพูดได้เลยว่าทุกเพลงอันนี้เราพูดถึงเพลงช้าก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีคนติดตามชอบเยอะๆเดี๋ยวจะทำตอนสองบนเพลงเร็วนะเพราะถ้าเกิดทำคลิปเดียวกันแล้วมันยาวไปนะครับที่มันยาวไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> กูพูดมาก <laughs> เข้าสู่หมวดวิชาการอีกครั้งหนึ่งทุกเพลงเลยเอาเพลงช้าก่อนผมเชื่อเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเพลงช้าในทุกเพลงเนี่ยนะครับ pattern ของมันจะมีความคล้ายกันคล้ายกันคล้ายกันยังไงนะครับเอาอย่างนี้เรามาเริ่มกันที่พื้นฐานก่อนเลยนะครับเรามาดูกันที่พื้นฐานก่อนเลยว่าเฮ้ยพื้นฐานที่เราจะตีคอร์ดเพลงเพลงหนึ่งได้เนี่ยเราควรรู้อะไรบ้างอย่างที่หนึ่งเคาะจังหวะเป็นไหมฮะ เคาะจังหวะเป็นใช่ไหมอ่าแต่ในการเล่นเราไม่ใช่ไม่ไม่สามารถใช้มือตบได้เพราะเราต้องใช้มือดีดเพราะฉะนั้นใช้ส้น เท้าของเราเนี่ยครับตบจังหวะหนึ่งสองได้ยินไหมฮะ ถ้าบ้านใครไฮโซหน่อยจะเปิด metronome ก็ไม่ว่านะแต่ว่าจนนี่ไม่มีตังค์ รอสปอนเซอร์อยู่เนี่ยทำมาร้อยกว่าคลิปแล้วไม่เห็นมีเลย <laughs> เนี่ยฮะเคาะจังหวะ ไอการเคาะจังหวะเนี่ยคราวเนี้ยเราก็มาสู่การดีดวิธีการดีดตีคอร์ดกีตาร์นะครับขั้นแรกคุณไม่ต้องไปคิดถึงความอลังการอะไรมากมายคุณคิดง่ายๆว่าเฮ้ยดีดตรงจังหวะก่อนโดยการดีดลงอย่างเดียวหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยดีดอย่างเงี้ยไปเลยดีดเดี๋ยวคนสิ้นคิดไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะถ้าคิดมากแล้วมันจะไม่รู้เรื่องนะครับผมก็ดีดลงอย่างเดียวไปโดยการนะครับผมจะเอาความรู้เดิมจากตอนเก่ามาใช้เน้น dynamic นิดหนึ่งเน้นยังไงจังหวะที่หนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ตีอย่างเงี้ยไปผมเชื่อว่าเพลง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในโลกเนี่ยที่เป็นเพลงช้าสามารถตีคอร์ดด้วย pattern นี้ได้ผมยกตัวอย่างเพลงเก่าๆเพลงหนึ่งนะครับของ พี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์นะฮะทำไมถามว่าทำไมต้องยกตัวอย่างเพลงเก่าขนาดนี้นะครับเอ่อช่างมันเถอะ อ่ะอย่างเพลงเนี้ยเพลงชื่อเพลงเลยว่าคนไม่มีแฟน <coughs> จำชื่อเพลงไม่ได้นะครับเราลองตีง่ายๆก่อนผมไม่บอกหรอกว่ามีคอร์ดอะไรบ้างไป search หา Google เอาเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาแล้วผ่านไป หัวใจนี้ไม่มีใคร เนี่ยเนี่ยตีลงอย่างเดียวแม่งก็เข้าแล้วคิดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับอ่ะลองเพลงอื่นมั่งนะครับไม่ต้องชมว่าเสียงดีนะไม่เชื่อหรอกประกวดทีไรก็ตกรอบทุกทีเลยเสียใจอยู่อะไรเลย <laughs> เอาแบบเพื่อชีวิตบ้างอ่ะสุดใจสุดใจของน้าปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์นะครับผม ตีลงอย่างเดียวหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ นั่นก็ได้เหมือนกันนะขัดใจใหม่หน่อย Color Pitch ตีลงอย่างเดียวเลยตีโง่ๆอย่างเงี้ยเธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์ต่อไปกับเธอให้ยาวนานเนี่ย ทำแบบนี้ไปก่อนทำแบบนี้ไปก่อนคือคือไม่ใช่ว่าห่วงวิชาหรือว่ากักไม่บอกอะไรที่มันยากๆนะคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าเฮ้ย แค่ลงอย่างเดียวเนี่ยคุณควบคุมจังหวะได้หรือเปล่าคุณตีมันได้อย่างสม่ำเสมอหรือยังถ้าคุณตีมันอย่างสม่ำเสมอแล้วโอเคตามผมมาเดี๋ยวผมจะบอกต่อว่าเราจะตีคอร์ดยังไงให้มันมีสีสันนะครับเมื่อกี้เราลงอย่างเดียวใช่ไหมในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาแล้วผ่านไปคราวนี้เนี่ยใช้ข้อมือสะบัดเมื่อเราสามารถที่จะตีลงอย่างเดียวได้จนตรงจังหวะทุกครั้งแล้วลองสลับขึ้นบ้างจังหวะมันมีทั้งตกและยกหนึ่งสองสามสี่ถ้านับแบบทฤษฎีทฤษฎีจ๋าๆที่ชวนงงหน่อยก็หนึ่งและสองและสามและสี่มันจะมีจังหวะซอยย่อยของมันก็คือจังหวะและนั่นเองทำยังไงดีดลงจังหวะตกดีดขึ้นจังหวะยก หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่อันนี้คือแพทเทิร์นที่สองในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาแล้วผ่านไป หัวใจนี้ไม่มีใคร บางคนดูมาถึงตอนนี้บอกโอ้โห กากว่าตีคอร์ดอย่างนี้ใครก็ตีได้ <laughs> ยินดีด้วยแสดงว่าคุณเล่นได้แล้วแต่ว่าคุณ ลองนึกภาพถึงเด็กตาดำๆที่ไม่รู้เรื่องอ่ะที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับ คนประเภทนั้นตามผมมาคนที่บอกว่ากากปิดแล้วก็ ไปไปนั่งข้างหลังก่อนแล้วเดี๋ยวตอนยากเดี๋ยวจะเรียกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เนี่ยครับผมก็ตีขึ้นนะครับหนึ่งและสองและสามและสี่และในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาแล้วผ่านไป หัวใจนี้ไม่มีใคร เอาแค่นี้ก่อน ไม่ว่ารักฉันมีให้กับใครแต่ว่าสุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจ เอาเท่านี้ก่อนยังไม่ต้องไปคิดอะไรมากยังไม่ต้องหาความอลังการมากโอเคเมื่อคุณได้เพลงนี้แล้วคุณก็ลองเอาไปใช้กับเพลงอื่นอ่ะสุดใจต่อ หนึ่งและสองเพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ สุดใจ ขัดใจมั่ง เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน ขึ้นลง อยากจะสานสัมพันธ์ต่อไปกับเธอให้ยาวนาน เนี่ยเอาสอง pattern นี้ให้ได้คือลงอย่างเดียวแล้วก็ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงโดยนับจังหวะเคาะจังหวะให้ตรงปัญหาของการทำไม่ได้ในการฝึกลักษณะแบบนี้ก็คืออะไรรู้ไหม คนประเภทคล่อมจังหวะบอดจังหวะคนเหล่านี้จะไม่สามารถ ฝึกฝึกในลักษณะนี้ได้นะครับลองถามตัวเองว่าคุณเป็นหรือเปล่านะครับวิธีการง่ายๆนะครับก็คือลองดีดดูถ้าคุณรู้สึกอึดอัดในการดีดให้มันตรงจังหวะอย่างเงี้ย แสดงว่าคุณบอดจังหวะนะนะครับคุณต้องหาหาวิธีอาจจะให้เพื่อนฟังนะครับอาจจะให้เพื่อนช่วยฟังหรืออาจจะเปิด metronome เพราะบางคนที่บอดจังหวะเนี่ยมันเคาะจังหวะไม่ได้นะครับมันเคาะจังหวะไม่เป็นถามว่า metronome หาจากไหนนะครับโลตัสบิ๊กซีมีขาย <laughs> ร้านขายเครื่องดนตรีฮะไปไปไปลองหาซื้อมาดูนะครับมันมีประโยชน์มากครับผม metronome มันมีประโยชน์มากนะฮะอ่ะคราวนี้พอได้ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแล้วเนี่ย advance ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับอาจจะแบบว่าลงอย่างเดียวแล้วช่วงจังหวะที่เปลี่ยนคอร์ดใช้การตีสลับโดยการสะบัดนะครับทำยังไงเป็นอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่และหนึ่ง สอง สาม สี่และหนึ่งนะครับไอ้จังหวะที่เปลี่ยนคอร์ดเนี่ยก็คือจังหวะที่สี่ไปหาจังหวะที่หนึ่งของห้องต่อไปเนี่ยใช้วิธีการลงลงขึ้นลงขึ้นเปลี่ยน <coughs> ช้าๆนะลงลงขึ้นลงขึ้นเปลี่ยน เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกันสองสามลงขึ้นลงขึ้นก็อาจจะสานสัมพันธ์ต่อไปกับเธอให้ยาวนาน ลงขึ้นลงขึ้น เนี่ย ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับใช้ความรู้สึกในการดีดว่าจังหวะไหนที่เราจะสลับลงลงขึ้นลงขึ้นเปลี่ยนหรือย้ำคอร์ดเดิมก็ได้ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลง หนึ่งสองสามสี่หนึ่งหนึ่ง ขึ้นลงลงขึ้นลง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 ขึ้นลงใช้ pattern นี้ผมก็มีความเชื่ออีกว่า pattern นี้สามารถใช้ได้กับเพลงหลายเพลงมากๆบนโลกใบนี้นะครับผม ย้อนกลับมาที่ในชีวิตเคยมีคนผ่านมา แต่ว่าเขาเข้ามาแล้วผ่านไป หัวใจนี้ ไม่มีใคร ลงขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลงแต่รักฉันมีให้กับคือมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเอ่อลงลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างเดียวก็ได้มันอาจจะเป็นลงลงขึ้นลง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 ขึ้นลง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 ขึ้นลงลงลง ใช้วิจารณญาณใช้ความรู้สึกในการดีดนะครับใช้ความรู้สึกในการดีดใช้วิจารณญาณในการดีดแล้วท่านจะทำได้กับหลายๆบทเพลงสุดใจบ้าง ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงเพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ เห็นไหม ฝุ่นบิ๊กแอสคำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว ลงลงขึ้นลงอะไรที่หวังก็พังไปตั้งนานแล้ว ได้เกือบทุกเพลงเลยอ่ะทำไมอ่ะทำไมมันได้เกือบทุกเพลงเลยอ่ะจับจังหวะให้ดีฮะจับจังหวะให้ดีคราวนี้เนี่ยพอเราถนัดทั้งสาม pattern แล้วลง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 ขึ้นลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลงทั้งสามอันตีได้คล่องแล้วเนี่ยคราวนี้เราก็มาดู dynamic ของมันนะครับความเพราะของมันจะอยู่ตรงไหนอยู่ที่ dynamic การดีดนะอยู่ที่ dynamic การดีดถามว่าดีดยังไงถ้ามี pick นะครับพยายามนึกภาพ pick กีตาร์พอดีวันนี้ไม่มี pick ผมผมเป็นคนที่ใช้นิ้วดีดจนถนัดนะครับต้องขออภัยด้วยพยายามใช้ในส่วนปลายของ pick ให้สัมผัสกับกีตาร์อย่าให้มันโดนทั้งหมด ถ้ามันโดนทั้งหมดเนี่ย มันจะกระด้างพอมันกระด้างแล้วมันไม่น่าฟังอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเลยพยายามใช้ปลายปลายนะครับแล้วก็เน้น dynamic นิดนึงถามว่า dynamic เน้นยังไงจังหวะที่หนึ่งเราพูดกันมาสองคลิปแล้วตีคอร์ดเล่นกีตาร์ธรรมดายังไงให้เพราะกับร้องเพลงเล่นกีตาร์ยังไงให้เพราะคลิปนี้ก็พูดอีกเพราะ dynamic สำคัญมากนะครับจังหวะที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งเนี่ยเน้นจังหวะที่หนึ่งให้หนักกว่าชาวบ้านเขานิดนึงมันจะได้มีมิติมันจะได้มีความต่างมันจะได้มีความหนักแน่นในการดีดในการเล่นนะครับมาถึงตรงนี้ก่อนที่จะลาจากกันขออภัยหลายๆท่านนะครับที่มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระแต่จริงๆแล้วผมมองว่ามันโคตรมีสาระเลยนะครับ มือกีตาร์บ้านเราไม่ใช่บ้านเราสิมือกีตาร์มือใหม่เด็กๆที่ที่เริ่มฝึกเล่นกีตาร์เนี่ยสิ่งแรกที่อยู่ในหัวเนี่ยชอบคิดว่าโอ้โห ปั่นเร็วๆแล้วแบบว่าโอ้โหแม่งเทพมากแม่งสุดยอดมากแต่พอให้เล่นภาค rhythm ขออภัยนะขอใช้คำแบบแย่ๆเลยตายห่าหมดเลย เพราะอะไรเพราะว่า <coughs> มือกีตาร์บางคนเล่นโคตรเก่งเลยนะครับแต่พอให้เล่นเสียง clean เล่นเสียง rhythm ธรรมดาเล่นเสียงตีคอร์ดธรรมดาเชื่อผมไหมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้คือตีคอร์ดไม่ได้นะครับจริงๆมันเป็นภาคที่สำคัญมากของการเล่นดนตรีนะครับภาค rhythm อย่าทิ้งตรงนี้นะครับอย่าทิ้งตรงนี้นะฮะเอาไปฝึกกันนะครับเอาไปฝึกกันจะได้ไม่ต้องมีคำถามว่าเฮ้ยเพลงนี้มันตีคอร์ดยังไงวะเฮ้ยเพลงนู้นมันตีคอร์ดยังไงวะ ยกตัวอย่างสักเพลงก่อนที่จะจากกันเอาเพลงอะไรดีวะ <coughs> นั่นไงนึกไม่ออกเธออ่ะเธอแล้วกันของ ของใครก็ไม่รู้ละ เนี่ยตีลงอย่างเดียว อยู่ไกลจนสุดสายตา ไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กัน และทุกครั้งหัวใจฉันยังคงไหวหวั่นกับความทรงจำลงอย่างเดียวเลยหรือจะเป็นพี่ป๊อปป๊อปปองกูล เก็บอารมณ์เก็บเอาเรื่องราวนั้นทิ้งไป เก็บเอาใจที่จะใช้รักใครไว้กับตัวเองตีลงก็ ดีกว่าเอาไปเสียน้ำตา เก็บอารมณ์เก็บเอารัก ให้เขาไปลงขึ้นลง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 จริงๆมันก็ใช้ pattern นี้แหละเพียงแต่ว่าคือบางทีเราใจร้อนไงเราใจร้อนเราฟังแล้วเราไม่สังเกต ทุกเพลงฮะในในเพลงป๊อปนะไม่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเอาเป็นว่าทุกเพลงนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าสนใจนะถ้าสนใจอยากใคร่รู้ต่อไปเดี๋ยวจะขออนุญาต กลับมาต่อยอดในในคลิปต่อไปนะครับเพราะว่า ไม่อยากทำให้มันนานมากตอนนี้มันก็สิบกว่านาทีปาเข้าไปแล้วคือพูดมากได้ไงไอ้ท่านจะไม่พูดเลยก็อึดอัดอึดอัดเป็นคนชอบพูด <laughs> แล้วเดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปต่อไปแต่ถ้าเกิดไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวหยุดคลิปนี้เลยนะครับแต่ถ้าอยากฟังก็เดี๋ยวจะมาต่อในส่วนของเพลงเร็วหรือเพลงจังหวะแปลกๆพวกโซอะไรพวกเนี้ย โซหิวโซแล้วช่างหัวมัน <laughs> นะครับแล้วเดี๋ยวจะกลับมานะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับฝาก สับตะไคร้เอาไปทำต้มยำด้วยสำหรับช anel นี้นะครับ กดไลค์ Fanpage ให้ทีนะ ขอร้องล่ะขอร้องล่ะ ช่วยหน่อย มันเป็นมันมันนี่ไงมันคือกำลังใจไงมันจี๊ดเลยนะมันจี๊ดเลยนะถ้าได้กำลังใจดีมันจี๊ดเลยมันอยากทำต่อเนื่องไป <laughs> ขอบคุณมากครับที่นั่งดูผมบ้าจนจบคลิปนี้นะครับคำไหนที่ไม่ถูกใจขออภัยฮะมันไม่ใช่ความผิดพลาดหรอกมันเป็นสันดาน <laughs> สวัสดีครับเจอกันใหม่คราวหน้า ถ้าอยากดูนะ